สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมาโรงบาลกลาง ป้าเดือนมาหาหมอ สิถ่ายวิวบรรยากาศโรงบาลกลาง ตอนนี้ป้าเดือนกำลังถ่ารถแท็กซี่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ สิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อ ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็มาเบิ่งคลิปป้าเดือนเด้อ อันนี้ป้าเดือนถ่ายอยู่หน้าโรงพยาบาลกลางพี่น้อง นี่โรงพยาบาลกลาง ถ่ายอยู่ข้างฮั้วโรงพยาบาลกลาง เพราะว่าป้าเดือนสิหารถแท็กซี่กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ หารถแท็กซี่กลับบ้าน ป้าเดือนยืนอยู่ตรงข้ามกับอันนี้ธนาคารกรุงเทพฯ เพราะว่าป้าเดือนสินั่นยังบ่ทันได้มีรถแท็กซี่อยู่ ป้าเดือนขึ้นรถเมล์บ่เป็นพี่น้อง คันขึ้นรถเมล์เป็นก็สิไคอยู่ ค่าโดยสารมันสิถูกกว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ค่าโดยสารมันสิถูกกว่ากัน แต่ว่าป้าเดือนก็ยังบ่นั่น รถยังบ่ทันมาอยู่ ก็สิหารถแท็กซี่กลับบ้านก่อนพี่น้อง หารถแท็กซี่กลับบ้านอยู่ตรงใดน้อ รถแท็กซี่นี่เนาะ คันรถแท็กซี่มาป้าเดือนก็สิไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายบรรยากาศอยู่ อันนี้ระหว่างสี่แยกพี่น้อง ป้าเดือนยืนถ่ายอยู่เลาะๆ ใกล้สี่แยก หารถกลับบ้าน คันมีรถแท็กซี่ก็สิได้รถแท็กซี่กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ คันป้าเดือนขึ้นรถเมล์เป็นก็สิไคอยู่ ป้าเดือนบ่รู้จักเส้นทางรถเมล์ เรื่องการลงหัวเข่าป้าเดือนบ่ดี ป้าเดือนเลยบ่กล้าเสี่ยงพี่น้อง บ่กล้าเสี่ยงปานใด ไม่กล้าเสี่ยงเท่าไหร่เนาะพี่น้องเนาะ ค่ำมาแลงมาอยากหารถยากอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ค่ำมาแลงมาอยากหารถยากอยู่ เพราะว่าป้าเดือนมาก็สายแล้วเนาะ ซั่วสิได้ตรวจก็จนค่ำพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จักโมงแล้วเนี่ย เป็นเวลาจักโมงแล้วเนาะ นี่โรงพยาบาลกลางพี่น้อง ตึกสูงสูง โรงพยาบาลกลาง ตึกสูงคักสูงแน่ ป้าเดือนก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง รอรถแท็กซี่ รถแท็กซี่มา ช่วงนี้รถก็บ่ค่อยอันนั้นพี่น้อง พอค่ำมารถแท็กซี่ทางพี้หายากยากเด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ บ่แม่นหาง่าย ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง ค่ำมาแลงมาทางพี้หารถยาก ทางออก คันมีรถแท็กซี่ก็สิไคอยู่ นี่ทางออกโรงพยาบาลกลางพี่น้อง หารถบ่ทันได้ คันหารถได้ก็สิไคแน่เนาะ ป้าเดือนโบกรถแท็กซี่คันหนึ่ง เขาบ่ไปให้ป้าเดือนแหม เขาเจ้าบ่ไปให้ รถป่อเต็กตึ๊งพี่น้อง รถป่อเต็กตึ๊ง รถอันนั้นบ่ค่อยว่างเลยช่วงนี้ รถบ่ค่อยว่าง คันรถว่างก็สิไคแน่ ป้าเดือนก็สิได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ รถบ่ค่อยว่าง นี่ป้าเดือนยืนอยู่หน้าโรงพยาบาลพี่น้อง ยืนอยู่หน้าโรงพยาบาล โรงพยาบาลกลาง รถเขาออกมา รถแท็กซี่บ่มี คันรถแท็กซี่มี ป้าเดือนก็สิไปรถแท็กซี่ รถแท็กซี่บ่มีพี่น้อง ช่วงนี้รถแท็กซี่หายากยาก คันมายามมื้อเช้าไคอยู่ รถแท็กซี่หลาย คันพอค่ำๆ แน่รถแท็กซี่บ่ค่อยมี เดี๋ยวป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ